เปิดชีวิตของยมนาชาตรีค่ะ เรียกได้ว่าสรพงษ์ชาตรีมีน้องในวงการมายาเป็นพระเอกหนังและละคร ซึ่งใช้นามสกุลชาตรีเหมือนกันด้วยค่ะ ชื่อว่ายมนาชาตรี ทั้งสองเป็นเด็กปั้นของท่านมุ้ย ได้เล่นภาพยนตร์ดี มีคุณภาพตามมาตรฐานของท่านมุ้ยจนแจ้งเกิดโด่งดังมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ความผูกพันระหว่างท่านมุ้ยกับสรพงษ์และท่านมุ้ยกับยมนามีความแตกต่างกัน ล่าสุดนี้ก็อัปเดตชีวิตของพระเอกดังคนนี้ว่าเป็นอย่างไร เจ้าตัวเองชื่อจริงว่าสุเมธเพชรยหนค่ะ ซึ่งชื่อเล่นว่าซัม ปัจจุบันอายุ หกสิบเจ็ด ปี กลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้มานานเกือบ สิบ ปีแล้ว ในความเคราะห์ร้ายสาหัสนี้ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เขายังมีคนคอยส่งเสียเลี้ยงดูอยู่ไม่ห่าง เป็นลูกสาวของเขาคือคุณดา สุวิดา เพชรยาหน แม้เป็นสาวหน้าตาดีเป็นเพราะว่ารับยีนมาเต็มๆจากคุณพ่อ เธอไม่ได้อยู่ในวงการนักแสดงใดๆนะคะ เป็นแค่พนักงานบริษัทที่กินตังรายเดือน ซึ่งแต่ละเดือนของเธอต้องแบ่งมาให้เป็นค่าใช้จ่าย ให้กับเนสเซอรี่ช่วยดูแลพ่อไปๆมาๆ ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตของยมนาชาตรีและลูกดาจะยึดวิถีแบบพ่อเลี้ยงเดี่ยว เขาเลิกกับภรรยาคนนอกวงการตั้งแต่ลูกสาวยังจำความไม่ได้แล้วรับลูกมาเลี้ยงเพียงลำพัง จนกระทั่งลูกสาวคนเดียวโต ก็ไม่เคยพบหน้าแม่ เพราะแม่ไม่สนใจเลย แต่ผู้เป็นพ่อก็มีความรักที่ยิ่งใหญ่ เห็นว่าอาชีพดาราทำงานไม่เป็นเวลาไม่สามารถดูแลลูกสาวได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ต้องบอกว่าทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณยมนาด้วยค่ะ